เชน ธนาเปิดใจกรณีโดนฟ้องฉ้อโกง เจ็ดสิบเก้า ล้านสุดกลั้นปล่อยโฮกลางวงสื่อหอบหลักฐานเข้าพบพนักงานสอบสวนข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปที่กองบังคับการปราบปรามซึ่งเชน ธนาพร้อมภรรยาเจมส์การกัลยาและทนายความส่วนตัวหอบหลักฐานเข้าพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียกเพื่อชี้แจงกรณีเจ้าของแบรนด์ผลิตภัณฑ์ดังกล่าวถูกหาว่าเบี้ยวค่าสินค้า เจ็ดสิบเก้า ล้านบาทซึ่งตามข้อมูลนั้นชี้แจงว่าได้เลื่อนนัดตำรวจแล้วสามรอบนำไปสู่การเฝ้ามองหมายเรียกครั้งที่สองนัด สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นี้เชน ธนาเปิดเผยกรณีไม่จ่ายเงินค่าสินค้าว่าสินค้าทั้งหมดยังอยู่ในคลังและพบได้ว่าได้รับความเสียหายจริงๆของทุกอย่างอยู่ครบและอยู่เกินพี่ตำรวจได้มีการเข้าไปตรวจสอบแล้ววันนี้ผมได้มีโอกาสฟังโหนกระแส บางข้อมูลที่ผมมองว่ามันได้เหรอเพราะผมมีเอกสารจริงๆที่บอกให้เขาไปรับของมาคืนเพราะมันมีการสั่งสินค้าเป็นเม็ดสีเหลืองแต่พอเปิดกล่องแรกออกมาเป็นเม็ดสีส้มเพราะของมันหลายบาทและผมได้มีการคุยกันในตอนนั้นเป็นเพื่อนเขามีการอธิบายว่าจะแก้ไขล็อตแรกมันขายสินค้าได้ยากมากทั้งที่ผมชอบขายของและมีความเสียหายเยอะมากมันมีกรณีที่ซื้อพื้นที่ในสื่อหรือป้ายโฆษณาซึ่งเรื่องเหล่านี้ยื่นไปทางแพ่งเรียบร้อยแล้วและตอนนี้ส่งไปยังศาลให้ศาลตัดสินว่าสรุปว่ามันเป็นแพ่งและต้องชำระเงินหรือไม่เพราะมันเป็นสัญญาซื้อขายแต่เขามีการฟ้องแย้งเรื่องคุณภาพมันไม่ตรงกับที่เขาเสนอขายเราในล็อตแรกๆต้องยุติการ on air ต้องเรียกคืนทั้งหมดและมีการเรียกเงินไปกว่า หกสิบ กว่าล้านเพราะมีค่าที่ซื้อพื้นที่สื่อและป้ายโฆษณาเรื่องนี้มันเป็นแพ่งเพราะเป็นบริษัทกับบริษัทคุยกันตอนนี้อยู่ในชั้นศาลตามปกติแต่ตอนนี้อาจจะต้องมีการยื่นสืบพยานเพิ่มมันมีอันนึงอันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวเลยผมขอไม่เอ่ยชื่อว่าใครมีข้อมูลที่ผมส่งให้พนักงานสอบสวนแล้วเขาบอกว่าเชนโฆษณาเกินจริงเลยแล้วเดี๋ยวเราจ่ายค่าปรับกันอันนี้ผมมองว่าเป็นที่ขายของและลมหายใจของผมแต่มันทำไม่ได้ถ้ากินแล้วเป็นแบบนี้และมันมีหนักกว่านั้นมีคำพูดที่เขาบอกให้พูดไปเลยเดี๋ยวจ่ายค่าปรับให้จนวันนี้ผมได้รับความเสียหายเพราะผมมีหนี้ตั้งแต่ปี สองห้าหกสี่ โควิดผมก็เหนื่อยก่อนจะร้องไห้ด้วยความอัดอั้นเราก็เรียนรู้และพัฒนาตัวเองถ้ายังมีโอกาสผมก็ยังจะขายของอยู่ผมค่อยๆดีขึ้นแล้วผมขอเถอะอย่าว่าอย่าบอกว่าผมแกล้งร้องไห้เลยมันเป็นเศรษฐกิจผมต้องใส่แมสกลั้นหายใจพูดเพราะมันขายได้ไม่ดีและเจ้าหนี้เข้าใจผมและผมเชื่อว่าหัวไม้บางช่องก็รู้ว่าผมใช้หนี้หมดแล้วเราตั้งใจ เรายังสู้อยู่นะถ้ามีโอกาสได้สู้ในเรื่องขายของแต่ในเรื่องของคดีมันเป็นแพ่งจริงๆเราเตรียมใจเลยนะแต่พอวันนี้มีคอมเมนต์คนบอกว่าใช้แล้วดีก็ชื่นใจและถ้าศาลแพ่งให้จ่ายตามสัญญาซื้อขายบอกให้จ่ายเราก็จะหาเงินมาใช้หนี้ซึ่งตอนนี้ในขั้นตอนของศาลแพ่งถ้าอุทธรณ์แล้วไม่ได้เราก็ต้องจ่ายเจ็ดสิบห้าล้านบาทรวมดอกเบี้ยผมยังไม่ได้คุยในรายละเอียดแต่วันนี้ผมยอมรับว่าเครียดมากเราทำธุรกิจมันเป็นเรื่องของสัญญาซื้อขายแต่ไม่น่าเอาเรื่องส่วนตัวมากดดันหรือยุ่งเกี่ยวตัวผมมองว่ามีหลักฐานที่แน่นพอที่เกี่ยวกับสัญญาซื้อขายไม่ใช่ฉ้อโกงหรืออะไรเพราะผมมั่นใจว่าเป็นลูกหนี้ที่ดีทั้งที่ในธุรกิจหลายๆตัวของผมสร้างงานสร้างอาชีพผมไม่ได้อยากจะลงลึกตรงนี้แต่มีเอกสารเลื่อนนัดปกติตอนแรกผมทำใจมาแล้วจนเปิดเอกสารใบนี้แล้วเห็นแต่มีรอยฉีกอยู่แล้วตอนนี้เป็นการรับทราบข้อกล่าวหาในขั้นตอนของแพ่งแต่ยังไม่สามารถลงลึกในรายละเอียดได้วันนี้ผมยังไม่ได้นอนเลยขอบคุณที่ทุกคนให้โอกาสชี้แจงมันมีข้อมูลที่ผมอยากชี้แจงกล่าวหาว่าผมไปฉ้อโกงและมีพรบเช็คในส่วนของอีกคดีหนึ่งศาลชั้นต้นตัดสินแล้วว่ามีการยกฟ้องไม่ใช่การฉ้อโกงแต่สื่อกลับนำมาลงและเรื่องพรบเช็คผมกำลังต่อสู้อยู่ผมโดนคุกและมีการประกันตัวออกมาจริงๆภรรยาของผมตอนนี้ไม่กล้าแตะตัวกันเลยถ้าแตะก็ร้องไห้ถ้าศาลตัดสินว่าเป็นหนี้ผมก็จะจ่ายทุกบริษัทมีหนี้หลายสิบล้านเราใช้หนี้หมดแล้วหนึ่งร้อยกว่าล้านเวลาไกล่เกลี่ยหนี้เราจะมีการออกเอกสารกำลังทรัพย์ให้คู่ค้าในวันนี้อยากบอกว่าผมยังสู้และอยากให้อุดหนุนสินค้าครับกำลังใจที่ยังสู้เพราะมีหนี้ครับสามปีที่ผ่านมาผมสู้ครับมันยังมีความสามารถในการขายของแต่ถ้าดูจำนวนเงินมวลหนี้อาจจะมากกว่าทุนมันเป็นเครดิตพึงจะได้แต่ถ้าวันหนึ่งถ้ามีเรื่องเงินสดต้องดูธุรกิจกันไปจากนี้จะมารับข้อมูลฟ้องในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนเวลา สิบนาฬิกาขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ